เรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมชลัฐ รัชกิจประการสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย วันนี้ผมขอหารือเรื่องข้อพิพาทระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ครับ เนื่องจาก คนไทยในเกาหลีใต้เนี่ยมีกว่า สองแสน คน ที่ขึ้นกับทะเบียนแรงที่ขึ้นกับทะเบียนแรงงานกระทรวงแรงงานเนี่ยกว่า ห้าหมื่น คน ที่เหลือเนี่ย ต้องบอกว่า เป็นแรงงานที่เข้ามาในประเทศแบบ ไม่ได้ขึ้นทะเบียนหรือเรียกว่าผีน้อย ผมอยากหารือในประเด็นนี้ครับเพราะว่าเนื่องจากเอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นในอิสราเอลเนี่ย เอ่อข้อพิพาทและความรุนแรงที่เกิดขึ้น ต้องบอกว่าเราไม่ได้มีแผนรองรับ แล้ว ตั้งแต่เมื่อวานที่ผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือหรือคิมจองอึน ประกาศว่า เขาไม่กลัวที่จะมี ความรุนแรงกับเกาหลีใต้ หาก ถ้าเขาอยากรวมแผ่นดิน เขาบอกว่าการที่รวมแผ่นดินแบบ ไม่มีความรุนแรงไม่สามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากเกาหลีใต้เนี่ยเป็น ศัตรูเบอร์หนึ่งของเขา เพราะฉะนั้นผมอยากฝากไปทางกรรมาธิการแรงงานกระทรวงแรงงานและกระทรวงต่างประเทศครับ อยากให้ทำแผน รับรอง เรื่องฉุกเฉินเรื่องนี้หากมันมีความรุนแรงเกิดขึ้น เนื่องจาก ต้องบอกว่าการซ้อมรบวันที่ห้าถึงวันที่หกเนี่ยของเกาหลีเหนือเนี่ยแล้วมีกระสุนปืน ใหญ่ที่ข้ามมาฝั่งเกาหลีใต้เนี่ย เกือบสามร้อยลูกเนี่ย เป็นความตึงเครียดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตั้งแต่เจ็ดสิบปีที่ผ่านมา สุดท้ายครับ ผมอยากฝากไปถึงชาวไทยที่เกาหลี บอกว่า ทุกท่านเนี่ยคือฮีโร่ของประเทศไทย ทุกท่านนำเงินกลับเข้ามาในประเทศไทย นำเงินกลับมาให้ที่บ้าน แต่ผมย้ำเสมอว่า ชีวิตก็ยังสำคัญที่สุดครับ สุดท้าย เงินทองเป็นของนอกกายครับ ไม่ตายก็หาใหม่ได้ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับเชิญท่านคลิต